การการให้ทานเพื่อหวังในการสงเคราะห์ หวังตัดความโลภจากจิต อันนี้จึงจะเป็นกำลังใจตามที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรมีความประสงค์ที่เรียกว่าบารมีหรือทานบารมี นี่ในเมื่อเราให้ทานเพราะอาศัยมีความรัก มีความสงสารเป็นปัจจัย ถ้าเราเกลียดแล้วเราก็ให้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะเรายังไม่ใช่พระอรหันต์นี่ เวลานี้เรายังบำเพ็ญบารมีอยู่ จะไปเอากำลังใจเท่าองค์สมเด็จพระบรมครูหรือว่ากำลังใจเท่าพระอรหันต์นั้นเป็นไปไม่ได้ นี่ก็ลองคิดกันดูว่าถ้าเราเกลียดเราจะให้ได้ไหม ไม่ได้แน่บรรดาท่านพุทธบริษัท จะว่าแต่สละวัตถุเลยแม้แต่กำลังใจที่คิดจะให้มันก็ไม่มี เมื่อเป็นเช่นนี้ นี่การให้ทานเราต้องบวกอะไรเข้ามาบ้าง ก่อนจะให้หวังในการสงเคราะห์หวังในการเกื้อกูลก็อาศัยความรักความสงสารเป็นสำคัญ นี่ความรักความสงสารเป็นอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเป็นเมตตาบารมีเห็นได้อย่าง นี่เราจะให้ทานแล้วเมตตามันเข้ามาค้ำจุน เข้ามาประคับประคองนี่เป็นสองบารมีเข้าควบกันแล้ว นี่คนในเมื่อเมตตาบารมีปรากฏ มีเมตตาแล้วอะไรมันตามมาอีกบรรดาท่านพุทธบริษัท ตัวเมตตาเกิดขึ้นแล้วศีลมันก็ปรากฏ เพราะศีลจะมีกับใครได้นั้นต้องมีเมตตาเป็นพื้นฐาน นี่การให้ทานเรามีทั้งเมตตาทั้งกรุณาทั้งสองประการคือรักและสงสารในเขา ศีลก็วิ่งเข้ามาช่วยประคับประคองในทานเข้าไปอีกจุดหนึ่ง ตอนนี้การให้ทานของเรานี่บรรดาท่านพุทธบริษัทเราต้องการตัดโลภะความโลภเราหวังพระนิพพานเป็นปัจจัย เราไม่ได้หวังอะไรเป็นเครื่องตอบแทนจิตมันก็บริสุทธิ์ นี่การให้ทานตัวนี้ไม่ใช่ว่าเราชายผู้ชายให้ทานกับสตรี สตรีให้ทานกับชายเพื่อหวังในการการร่วมรักกันในกามารมณ์มันก็ไม่มี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราให้เพื่อสงเคราะห์ไม่ใช่ซื้อความรักด้วยการให้ทานให้วัตถุ ตอนนี้เนกขัมมะบารมีคือการถือบทในกำลังใจมันก็ปรากฏ เนกขัมมะที่เขาจะตัดกันได้คือในขั้นต้นเขาตัดนิวรณ์ห้าประการคือหนึ่งความรักด้วยอำนาจกามารมณ์ สองความโกรธเรามีเมตตาเสร็จแล้วจะโกรธยังไงล่ะ เมื่อสามอารมณ์สามตัวง่วงเราไม่พูดแล้วตั้งใจจะให้ทานมันจะง่วงตรงไหน แล้วก็สี่อารมณ์จิตฟุ้งซ่านเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราทั้งรักทั้งสงสารจิตมันตรงแนวมันจะฟุ้งซ่านไปไหน ห้าความสงสัยในเนกขมะคือคือว่าในนิวรณ์ห้าประการมันก็ไม่ปรากฏ เพราะเราเชื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตว่าการให้ทานเป็นการตัดความโลภเป็นปัจจัยเพื่อในพระนิพพานกำลังใจเรามันเต็มเสียแล้ว เราสงสัยเราจะให้ยังไงนี่เราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร เห็นไหมบรรดาท่านพุทธบริษัทการให้ทานคราวเดียวเอาเนกขมะบารมีวิ่งเข้ามาชนเขาอีกเป็นสี่บารมีแล้ว นี่อีกบารมีหนึ่งที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบอกว่าปัญญาบารมี ลองมาคิดพิจารณากันดูให้ทีว่าคนโง่น่ะจะมีใครให้ทานไหม คนโง่เขาไม่ให้ทานเราบรรดาท่านพุทธบริษัทเพราะเสียดายของ เพราะถือว่าของของเขาหามาได้โดยยากไม่มีใครเขาให้ ไม่มีกินไม่มีใช้ก็เชิญที่ตัวอยากไม่หาทำไม แต่คนที่จะให้ทานได้ต้องอาศัยเป็นคนมีปัญญา เอาปัญญาเข้าไปพิจารณาในตอนต้นเอาแบบต่ำๆกันบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เอาตอนต่ำติ๋ว เรียกว่าต่ำมากที่สุด นั่นก็คือเรามาพิจารณาว่าการให้ทานเป็นการสงเคราะห์เป็นการผูกมิตรทำจิตให้มีความเป็นสุข เราไปทางไหนก็ตามถ้าเรามีเพื่อนมากมีคนเป็นที่รักมากเราก็มีความสุขเพราะอันตรายมันน้อย นี่หวังผลกล่าวคือป้องกันอันตรายทำใจให้เป็นสุขให้มีความอยู่เป็นสุขเพราะการให้ทานด้วยอำนาจเมตตาบารมีเป็นผู้นำ การให้ทานเนี่ยต้องมีเมตตาบารมีเป็นผู้นำถ้าขาดเมตตาบารมีนำแล้วการให้ทานนี้ไม่ได้ ในเมื่อเรามีแต่เมตตาจิตคนที่จะคิดประทุษร้ายก็น้อยเต็มที เว้นไว้แต่คู่ร้อยขององค์สมเด็จพระจินสีคือเทวทัตหรือเผ่าพันธุ์ของเขาเท่านั้น นี่ปล่อยเขาไปบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน นี่ถ้ามีปัญญาสูงไปกว่านั้นเขาก็คิดว่าการให้ทานนี่เป็นการทำลายความโลภ เป็นการทำลายความเกิดที่จะมาสู่ผลให้รับผลความทุกข์ต่อไป นี่คนที่มีปัญญาใหญ่เขาก็จะพิจารณาอย่างนี้ฉะนั้นการให้ทานสักทีก็ต้องอาศัยปัญญาเป็นเครื่องประกอบ เอาละสิบรรดาท่านพุทธบริษัทปัญญาบารมีก็มากับทานอีกแล้ว อีกบารมีหนึ่งที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบอกมีวิริยะบารมีแปลว่าความเพียร นี่คนที่ให้ทานในระยะแรกๆที่มีบารมีอย่างอ่อนถ้าไม่มีความเพียรเข้าไปตัดมัจฉริยะความตระหนี่ คือความขี้เหนียวความหวงแหนในทรัพย์สินของตน อันนี้อาตมารับรองผลเลยถ้าไม่มีความเพียรตัดไอ้ตัวนี้ให้ทานไม่ได้ ต้องใช้ความเพียรเข้าไปตัดมัจฉริยะคือความตระหนี่เหนียวแน่นให้สลายตัวไป ไม่อย่างนั้นทำไม่ได้หรอกบรรดาท่านพุทธบริษัท นี่บริการหนึ่งคนที่ตั้งใจตั้งใจจะให้ทานหวังผลในทานและบารมี ถ้าเราจะให้ทานวัตถุเราก็ต้องเพียรหาวัตถุเข้ามา นี่วิริยะบารมีก็ตามมา ถ้าหากว่าเราจะให้ทานเป็นอภัยทานคือกำลังใจไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับใครเราก็ต้องมีความเพียรตัดความโกรธตัดความพยาบาท นี่เป็นอันว่าการให้ทานครั้งเดียวบารมีวิริยะบารมีวิ่งตามเข้ามาอีกแล้ว ต่อไปบารมีที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าขันติคือความอดทน ตัวนี้เป็นตัวสำคัญวัตถุทานที่เราจะได้มาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเราต้องหามาด้วยความเหนื่อยยาก เราหามาด้วยความลำบากอย่างยิ่งกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจะมีเงินจะมีของต้องเหน็ดเหนื่อยด้วยประการทั้งปวง นี่ถ้าเราไม่อดทนในการหาแล้วก็เราก็ไม่มีวัตถุในการให้ทาน ในเรื่องของทานขันติบารมีวิ่งเข้ามาอีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้ขันติความอดทนที่ต้องเสียทรัพย์สินที่หามาได้โดยยากนี่มันมีความสำคัญมากบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ขาดขันติบารมีแล้วหยิบอะไรไม่ได้ ความอดทนคิดว่าแหมของสิ่งนี้ซื้อมาแพง กว่าเราจะมีเงินซื้อก็มีแต่ความลำบากมีความยุ่งยากในบริการทั้งปวง จะให้เขาทำไมเนาะใจมันไม่สบาย ตอนนี้ก็ตาขันติเข้าข่มใจอดทนเขาไว้ว่านี่เราอดเปรี้ยวเพื่อกินหวาน เราให้วัตถุทานเพื่อหวังเพื่อพึ่งพระนิพพานซึ่งมีความสุขในเบื้องหน้า หรือถ้าจะกล่าวกันโดยย่อก็คิดว่าเราให้ทานนี่หวังผลในความร่ำรวยอย่างอารีรเศรษฐี หรือทานังสักโสทานังเราให้ทานนี้เราต้องการไปสวรรค์เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าสบายๆนี่กำลังใจต้องมีความอดทนต้องมีปัญญาเข้ามาปลอบกำลังใจ เรามีวิริยะความเพียรเข้ามาข่มขีวิมัจฉริยะความตนีให้พินาศไป นี่บารมีต่อไปสัจจะบารมีนี่เราตั้งใจไว้แล้วนี่ว่าเราจะให้ทาน เราทำกิจการงานทั้งหมดเพื่อจะรวบรวมทรัพย์สินจะบริจาคทานเพื่อหวังพระนิพพานเพื่อหวังสวรรค์เพื่อหวังพรหมเพื่อหวังความเป็นมนุษย์ที่ร่ำรวย เราก็ต้องให้ให้ได้เราจะไม่ยอมเสียสัจจะความจริงใจ เอาคนแล้ว นี่การให้ทานตัวเดียวควบสัจจะบารมีเขาให้ อธิษฐานบารมีตัวที่ตั้งใจไว้ว่านี่เราจะต้องให้ทานเพื่อเป็นการทำลายความโลภให้หมดไปจากใจ หรือว่าเราจะให้ทานเพื่อความอยู่เป็นสุขในชาติปัจจุบัน หรือว่าเราจะให้ทานเพื่อความปรารถนาว่าผลของทานนี้นั้นสามารถจะส่งผลเราไปสวรรค์ได้ ตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าทานังสักโสทานังทานย่อมเป็นบันไดให้ไปสวรรค์ นี่เราตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้วว่าคุณธรรมทั้งสามรายการคือหนึ่งเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความร่ำรวยเกิดเป็นเทวดาหรือเข้าพระนิพพาน ตั้งจิตอธิษฐานไว้แล้วว่าเกิดมาชาตินี้ต้องจับเอาจุดนี้ให้ได้จุดใดจุดหนึ่งที่เราต้องการ เมื่อทรงจิตอธิษฐานตั้งใจไว้จริงๆปักหลักให้ตรงเป๋ง อย่างนี้มันจึงจะให้ทานได้ ถ้ากำลังใจของเราไม่มีที่คิดแล้วมันมีความโลเลไม่ตั้งจิตตรงไว้ในการก่อนว่าปรารถนาในการให้ทาน ผลของทานมันก็จะกลายเป็นทานอะไรล่ะเป็นศรัทธาหัวเต่าผลุบเข้าผลุบออก ดึงออกมาแล้วก็กลับยัดเข้าไปใหม่ นี่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย การให้ทานตัวเดียวอธิษฐานบารมีก็วิ่งเข้ามาอีกเหลือตัวเดียวละอุเบกขาบารมี อุเบกขาบารมีตัวนี้จะเข้ามาสนับสนุนตรงไหน ตรงที่ให้ไปแล้วที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเกิดความขัดข้องใจอะไรมันเกิดขึ้นเงินเรามีอยู่ห้าร้อยบาท เราให้ทานไปสักยี่สิบบาท มันเหลือสี่ร้อยแปดสิบ ตอนนี้ไอ้กิจที่มันจะพึงต้องทำไม่ได้คิดไว้มันเกิดขึ้นมาใหม่ว่าจำเป็นจะต้องใช้เงินสักห้าร้อยบาท แต่ว่าจิตของเรานี้เชื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถว่าทานเป็นผลของความสุข ความเดือดร้อนมันก็เกิดขึ้นแล้วที่สตางค์ยี่สิบบาทนี่มันไม่พอนี่ถ้าเราไม่ให้ทานไปเสีย เราก็มีจ่ายพอดี แต่นี่บังเอิญในกิจนี้มันมาที่หลังให้ทานไปเสียก่อน เราเชื่อองค์สมเด็จพระชินวรถือว่าช่างมันเถอะ ความลำบากเพียงแค่ยี่สิบบาทไม่เป็นไร ไหนๆแล้วก็ตั้งใจไว้แล้วความทุกข์ร้อนนิดหน่อยมันจะเป็นไรไป เพราะผลที่เราให้ไปมันมีประโยชน์มากกว่านั้น ถ้าบุญบารมีของเรายังอ่อนจะต้องเร่ร่อนไปในวัฏสงสาร แล้วก็จะเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความบริบูรณ์สมบูรณ์ได้ ถ้าเราบารมีเขาดีขึ้นไปหน่อยแล้วไซเราก็สามารถไปเกิดบนสวรรค์ได้ อาลบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พูดเรื่องของทานก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ นี่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี